รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้ว วันนี้โอ้โห ยกกองมาอยู่ข้างนอกค่ะ คุณผู้ชมมาสัมผัสใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดน่านนะคะ วันนี้ในช่วงแรกของรายการค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดน่านได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการปลูกพืชของเกษตรกรโดยยึดแนวนโยบายตลาดนำการผลิตของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาปฏิบัติโดยได้แสวงหาความร่วมมือจากภาคเอกชนได้แก่บริษัทจุนไหมไทยจำกัดซึ่งจากข้อมูลการผลิตพบว่าบริษัทมีความต้องการผลผลิตรังไหมปีละ ห้าพัน ตันแต่เกษตรกรสามารถผลิตได้เพียงปีละ สองพัน ตันซึ่งจากโอกาสทางด้านการตลาดนี้จึงได้วางแผนการผลิตร่วมกันทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่ปรับเปลี่ยนมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเสี่ยงด้านผลผลิตและราคารวมถึงการบุกรุกทำลายป่าซึ่งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมใช้พื้นที่น้อยปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายสิบปีและที่สำคัญได้สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรโดยดำเนินการทำข้อตกลงซื้อขายรังไหมในระบบเกษตรพันธสัญญาร่วมกับเกษตรกรในการรับซื้อรังไหมที่เป็นระบบและเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายสร้างความไว้วางใจกันและความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ดรทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานโครงการไหมอุตสาหกรรมรังเหลืองตามนโยบายตลาดนำการผลิตน่านโมเดลที่ตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านโดยกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการนำของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนนโยบายตลาดนำการผลิตมาอย่างต่อเนื่องตามแนวคิดการบริหารจัดการสินค้าเกษตรแบบใหม่ ให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอน มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ โดยให้หน่วยงานในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค บูรณาการการทำงานร่วมกัน และแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะภาคเอกชน ประสานข้อมูลความต้องการด้านการตลาด จับคู่กับภาคการผลิตของเกษตรกร เพื่อวางแผนการผลิต ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ ลดปัญหาทั้งกรณีสินค้าเกษตรล้นตลาดและไม่เพียงพอ ซึ่งกรมหม่อนไหมได้ขานรับนโยบายดังกล่าว ด้วยการแสวงหาความร่วมมือกับภาคเอกชน ร่วมกันวางแผนการผลิตรางไหม ให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด เป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ให้กับเกษตรกร ลดการนำเข้าเส้นไหมจากต่างประเทศ ลดการบุกรุกทำลายป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว สามารถแก้ไขปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมด้านนายปราโมทยาใจ อธิบดีกรมหม่อนไหมกล่าวเพิ่มเติมว่า เป็นที่ทราบกันว่าปัญหาภาคเกษตรที่สำคัญประการหนึ่ง คือการผลิตสินค้าแล้วไม่มีตลาดรองรับ สินค้าไม่ได้มาตรฐาน ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ผลผลิตล้นตลาด ด้วยเหตุนี้นโยบายตลาดนำการผลิต จึงเป็นแนวทางที่เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิต เพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาด โดยมีภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องมาบูรณาการร่วมกัน
มันเป็นใน โครงการที่สำคัญตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับที่ ท่านให้ในเรื่องของการตลาดนำการผลิต นะครับซึ่งวันนี้ทางกรมหม่อนไหม นะครับก็ได้มาดำเนินโครงการแต่ว่าไม่ได้ทำวันนี้นะทำมาก่อนแล้ว นะครับวันนี้ก็เหมือนจะจะมาจัด นิทรรศการว่ากรมหม่อนไหมได้ดำเนินการอะไรบ้างร่วมกับภาคเอกชนร่วมกับเกษตรกรร่วมกับทางจังหวัด นะครับว่าตั้งแต่เริ่มปลูกตัวไอ้ปลูกต้นหม่อนเลยมาเลี้ยงไหมอย่างไรได้รางมาไงมาขายยังไงเนี่ยฮะครบวงจรจนกระทั่งว่าผลิต แปรรูปนะครับนั่นก็คือตลอดห่วงโซ่การผลิตของ หม่อนไหมเนี่ยมีอะไรในเรื่องของ ความพร้อมของเกษตรกรโดยทาง กรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมหม่อนไหมกรมส่งเสริมเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์เราต้องมาให้ ความรู้ให้องค์ความรู้ไม่ใช่ว่าคิดจะปลูกก็ปลูกนะครับถ้างั้นมันก็ไม่เกิดความพร้อม หลังจากนั้นนะครับก็มาดูในเรื่องของปัจจัยการผลิตอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำนะครับเรื่องปุ๋ย นะครับที่สำคัญนะครับแล้วก็หาตลาดการขยายจุดรับซื้อจะทำยังไงนี่ก็คือเรื่องของการขยายซึ่งตอนนี้ความต้องการของไหมกับการผลิตนะครับตลาดต้องการเท่าตัว ยังเท่าตัวอยู่ไอ้คนผลิตยังผลิตไม่ทันเพราะฉะนั้นเป็นโอกาส อย่างดียิ่งนะครับที่พ่อแม่พี่น้องที่ยัง นะครับพิจารณาคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรดีทำอะไรดีทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมหม่อนไหมนะครับ เราพร้อมที่จะให้ความรู้ให้พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนใจในเรื่องการประกอบอาชีพในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครับ
ติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ พลาดไม่ได้เลยกับซีรีส์ที่กำลังสนุกสนานมากๆนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ